จบงาน TikTok Awards ไปแล้วค่ะ น้องอรไทยขอกราบขอบพระคุณทุกคนที่ส่งน้องอรไทยมาไกลถึงขนาดนี้ แค่ได้มีชื่อเข้าชิง TikTok Awards มันก็เกินฝันมากๆแล้วอ่ะ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีคนโหวตน้องอรไทยเป็นล้านกว่าโหวตคือมันเยอะมากๆ แบบเกินฝันไปมากเลยอ่ะ ด้อมอรไทยส้มซ่านี่สุดยอดจริงๆ ตั้งแต่เกิดมาน้องอรไทยไม่เคยไปงาน TikTok Awards เลย นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ไป แล้วครั้งแรกที่ได้ไปก็ได้ไปในฐานะผู้เข้าชิงเลย แล้วปีก่อนนะ น้องอรไทยมีคนติดตาม 40,000 คนเอง ตัดภาพมาที่ตอนนี้ คือต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ ที่ส่งน้องอรไทยมาถึงจุดนี้ ขอขอบคุณทุกคน ขอบคุณแฟนหนูพี่ภูมิจากช่องเซอร์ซ่าบ้าหนัง ขอบคุณครอบครัวหนู ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน และขอบคุณ TikTok Thailand ที่เปิดสาขา Storyteller of the Year ให้ครีเอเตอร์แบบหนูได้มีพื้นที่เฉิดฉายนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้รางวัลก็ไม่เสียใจเลย แต่น้องอรไทยได้รู้ว่ามีคนรักน้องอรไทยตั้งมากมายขนาดนี้ แค่นี้น้องอรไทยก็ดีใจมากๆเลย เออ TikTok เขาให้รางวัลสำหรับผู้เข้าชิงทุกคนด้วยนะอวด <laughs> สวยจังเลยเนี่ย ขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆ น้องอรไทยจะตั้งใจทำคลิปสนุกๆต่อไปนะ รักทุกคนจ้า คุณครูคะหนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ
ทำงานเสร็จหรือยังยายอรไทย ถ้าทำงานยังไม่เสร็จก็ไม่ต้องไป แล้วทำไมตอนพักเมื่อกี้ไม่ไปเข้าให้มันเสร็จเรียบร้อย จะไปเข้าทำไมตอนนี้ ฉันไม่ให้ไป อีก10 นาทีก็จะจบคาบแล้ว อั้นไว้นั่นแหละ
ครูขอไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะนักเรียน อาจารย์คะหนูขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ
คุณไปได้เลย คุณจะมาขออาจารย์ทำไม เอาล่ะนิสิตต่อไปใครจะไปเข้าห้องน้ำเชิญไปได้เลย มันเป็นสิทธิ์ของคุณ ใครอยากจะไปดื่มน้ำปัสสาวะไปได้เลย
คุณคิดเห็นอย่างไรกับการ set zero ลิงที่ลพบุรีคะ
พี่ว่าดีหมาแมวก็จะได้มีพื้นที่ได้เกิดบ้างฮะลพบุรีหมดยุคลิงละไอ้คำมันเนี่ย
คุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่ลิงไปต่อยคนข้างถนน
สบายสบายนะที่ลิงไปต่อยคนข้างถนนพี่ว่าปลอดภัยเพราะว่าถ้าต่อยกลางถนนอาจจะโดนรถชน
คุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่ลิงไปขโมยของกินคน
ไอ้คุยเรื่องลิงเดี๋ยวเลยนะถ้าลิงมีเงินลิงไม่น่าจะขโมยน่าจะซื้อเองได้
มีบางคนบอกว่าการที่เราไป set zero ลิงอ่ะมันคือการไปเบียดเบียนสัตว์โลกเพื่อนรักคุณคิดเห็นอย่างไรคะ
แล้วตลกยากด้วยมาถามเรื่องตังค์อะอยู่ด้วยกันแบบว่าสมดุลนะถ้ามันอะไรที่มันเยอะไปก็ไม่ดีหรือว่าน้อยไปก็ไม่ดีเราต้องบริหารจัดการในแบบที่อยู่ร่วมกันได้วิชาการอะไรนะฮะ
รีบกินแบบนี้เดี๋ยวก็ติดคอ
รีบกินรีบเสร็จจะได้ไปกินปีโป้
โอ๊ยเคี้ยวให้มันเบาๆหน่อยเคี้ยวจับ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 อย่างนั้นแหละน่าเกลียด
แล้วแบบนี้เบาพอยังคะ
เออกินให้มันได้แบบนี้หน่อย ห้ามเขี่ยข้าวนะจะกินก็กินไม่กินก็ไม่ต้องกิน
เคงั้นหนูไม่กินละหนูจะกินปีโป้แทน
โอ๊ยเด็กสมัยนี้ขนมคืออาหารหลักไปแล้วเนาะ
ก็เมื่อกี้แม่บอกไม่ต้องกินนี่นา
โอ๊ยฉันประชดยะ กินให้เสร็จแล้วค่อยมาเล่นไม่ดีกว่าเหรอ จะได้มีสมาธิกับการกิน ดีมาก ทำไมมากินข้าวช้า
หนูไปเซเว่นมา
ไปทำไม
ไปซื้อปีโป้
โอ๊ยซื้อแต่ขนมอยู่นั่นแหละ ทำไมซื้อมาเยอะขนาดนี้
ก็ซื้อมาแบ่งแม่กับพ่อด้วยไง จะกินไม่กิน
กินสิ แม่ขอสีแดง
เรื่องมากอีก เอาไป ส่วนหนูชอบสีส้ม อร่อยได้ หลากอารมณ์
เหลือให้พ่อบ้างปะอยากกินปีโป้สีม่วง
หมดแล้วพ่อ อยากกินก็ไปซื้อที่เซเว่นนะ
จบจุฬาไปทำอะไรอะแก
เป็นนักแสดงอะแก
ก็คือตรงสายเนี่ย
ก็ตรงนะครับตอนที่เรียนนิเทศเหมือนกันครับผมแต่ว่าตอนที่เรียนนิเทศเนี่ยเราเรียนเบื้องหลังเราเรียน management แต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่ได้มากกว่าความรู้อ่ะก็คือการรู้จักกับรุ่นพี่รุ่นน้องต่างๆ
เรียนเบื้องหลังแต่ว่าจบมาทำเบื้องหน้า เก่งมากค่ะสุดยอดค่ะ
ขอบคุณครับ
อยากรู้ว่าจบนิเทศจุฬาไปทำอะไรคะ
ทำหลายอย่างเลยพี่ก็ไปทำงานบริษัทโฆษณาก่อนชื่อว่า Far East Advertising สมัยนั้นนะ หลังจากนั้นก็ไปทำงานที่ Media of Media แล้วก็ไปต่อด้วยโรงแรมใบหยกสกาย สุดท้ายนะคะก็มาจบที่สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ก็คือส่วนของมิวเซียมสยาม แต่ตอนหลังก็มาอยู่ของส่วนกลางค่ะเกษียณแล้วก็ยังทำนะ แต่ไม่ได้ทำที่นี่ทำที่อื่น อันนี้ก็ไปเป็นกรรมการประจำคณะเทคโนโลยีสารสนเทศของมศิลปากร สนุกนะได้ทำงานเอกชนมาตลอด แต่ว่า 10 ปีสุดท้ายก็เลยอยู่หน่วยงานในสังกัดราชการ ตอนนี้ก็เลี้ยงหลานทำงานบ้าน
เป็นเรา enjoy จบจุฬาไปทำอะไรคะ
เป็นแฟนของอาจารย์ที่สอนที่เศรษฐศาสตร์จุฬา
อุ้ยเลิศมาก
ก็คือดูแลลูกแล้วก็ส่งลูกเรียนจนจบมหาลัยจุฬาทุกคน คนหนึ่งก็เศรษฐศาสตร์จุฬาได้เหรียญทองอีกคนหนึ่งก็บัญชีได้3.8เธอเป็นทำชีพแม่บ้านเต็มตัวค่ะ
นี่ก็ถือว่าแบบครอบครัวนี้
ประสบความสำเร็จ
เก่งทุกคนเลยครอบครัวนี้เป็นอาชีพใฝ่ฝันของหนูเหมือนกันใช่จบไปเป็นแม่บ้าน
แม่บ้านไม่ดีหรอกมันแคบอะค่ะ
อ๋อมันแคบ
แต่ก็ดีใจที่ว่าลูกๆและสามีดีโอเค
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี
บ๊ายบายก็
บ๊ายบายค่ะ
ทำไมนิสิตถึงอยากมาเรียนคณะรัฐศาสตร์ภาคความสัมพันธ์ระหว่างประเทศล่ะ เพราะว่าหนูอยากเป็นทูตค่ะ ซึ่งเป็นอาชีพที่มีเกียรติและยังได้ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของไทยสู่สายตาต่างประเทศด้วยค่ะ เอาคำตอบจากใจนิสิตจริง ๆ สิ อ๋อ หนูอยากเป็นภริยาท่านทูตค่ะ
จบวิทย์วจุฬาไปทำอะไรแก
ตื่นมาแล้วก็กินแล้วก็ยังนอนอยู่นะครับ ยังหางานอยู่ครับทำอยู่บริษัทชื่อโอมิเซเป็น FinTech Company ครับ เป็น Data Analyst ครับ
เป็น TikTok Content Planner อยู่ Skintific ค่ะ สนุกไหมคะ สนุกค่ะ เป็นสาย skincare แบบ beauty ได้ข่าวตัวเองก็เป็นแบบ influ ท่านหนึ่งชื่อดังกด follow ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวใส่อันนี้ให้นะ
เป็น Data Scientist ครับที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทร
วายแรงมากที่อยู่แถวอโศกปะ
ใช่ใช่
เป็นหนุ่มอโศกอุ้ยเก่งอ่ะ
ตอนนี้ทำ Business Development Analyst ค่ะ
หรือว่าตรงสายไหมคะ
ไม่ตรงเลย
สนุกไหมคะ
สนุกดีค่ะ joy joy
joy joy feel feel ทำงาน feel นี้เลย
ตอนนี้เป็น engineer อยู่ที่บริษัทของ Nippon Steel ครับผม
บริษัทสีของญี่ปุ่น
เป็นบริษัทเหล็กของญี่ปุ่นครับ
อ๋อบริษัทเหล็ก
Nippon Steel
Nippon Steel โอเคโชว์โง่เลย
ตอนนี้กำลังสนใจทำเกี่ยวกับน้ำมันและก็ปิโตรเลียมครับผม
อยากทำงานเกี่ยวกับอะไร
สนใจในด้านอุตสาหกรรม oil and gas นะฮะเคยได้ไปฝึกงานในสายงานนี้มาแล้วก็ค่อนข้างสนใจที่จะทำครับ
ถ้าผู้บริหารท่านไหนดูอยู่ก็อย่าลืมจ้างน้องได้นะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะ เรียนจบไปทำอะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามจุ๊บจิ๊บ Channel ด้วยนะ
จบจุฬาไปทำอะไรคะ
เข้าสู่วงการ communication ทางโฆษณานะคะ ตอนที่เริ่มต้นก็อยู่เอเจนซี่ชื่อลินทัส แล้วก็จากลินทัสก็มากลุ่มของสปา แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาของกลุ่มฮาคุโฮโดของญี่ปุ่นค่ะ เป็นอันดับ2ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เคยได้ยินเหมือนกันอะสปาฮาคุโฮโดเหมือนกัน
ใช่
เก่งมาก
ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาค่ะ เพราะว่าก็เกษียณแล้วนะคะ แต่ก็ที่มาอยู่เปล่า
ๆก็แบบข้ามสายไหมคะจากอักษรมาทำโฆษณา
จริงๆแล้วจบอักษรศาสตร์นี่ทำได้ทุกอย่างค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
จบเศรษฐศาสตร์จุฬาไปทำอะไรแก
ตอนนี้เป็น consult อยู่ที่ KPMG ครับ
อุ้ยเก่งมาก
ก็มี plan ที่จะไปเรียนต่อค่ะ
เรียนต่อด้านอะไรคะ
น่าจะด้าน management แล้วก็อาจจะช่วยงานที่บ้านอยู่นิดหน่อย
ติดปีกสายการบินไหนแอบบอกได้เปล่า
สีม่วงสีม่วง
อยากเป็นด้วยจังเลยแต่ส่วนสูงไม่ถึง
เอาจริงๆ จบเศรษฐศาสตร์ทำได้หลายอย่างนะคะ แต่งานแรกที่เลือกทำก็เป็น management trainee นั่นเอง
ที่ไหนอะแอบบอกได้เปล่า
บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์อาหาร
ใช้ชีวิตครับเรื่อยเปื่อยฮะ
แล้วอยากเป็นอะไร
อยากไปทำการเงินครับทำแบงค์ต่อไปก็ทำร้านขนมสักอันนึงแล้วกัน
เดี๋ยวอุดหนุนจะซื้อเยอะๆเลย
เป็น management trainee อยู่ที่ออร่าแบงคอกคลินิกค่ะ
อยากไปทำหน้าจังเลย
มาเลยต้อนรับดี คุณหมอแนะนำได้ดีมาก
แล้วคุณผู้ชมล่ะ เรียนจบไปทำอะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามจุ๊บจิ๊บ Channel ด้วยนะ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ดูของแคล้วปราดเปรี้ยวขอเสียงหน่อยเร็วพ่อแม่พี่น้อง วู้แมนแมนคุยกันครับผม
และไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง มันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซงทุกคันไป อุ๊ยไม่กล้าร้องต่อแล้วอ่ะเขินเสียงตัวเองอ่ะ
ตัวเองร้องเสียงนุ่มจังครับ ฟังแล้วใจละลายเลย
เขินนะตัวเอง จะร้องเสียงเข้มหรือเสียงนุ่มก็ได้หมดจ้าเหมือนเบอร์ดี้นี่แหละ
อยากอร่อยเข้มๆก็ต้องเบอร์ดี้โรบัสต้าป๋องแดง
อยากหอมละมุนกลมกล่อมก็ต้องเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่ป๋องเขียว ทั้งคู่สกัดจากเมล็ดกาแฟแท้ด้วยนะเบอร์ดี้ taste ไหนก็ไปสุด
ยายอรไทยไม่มาโรงเรียนเหรอวะ งั้นพวกเราก็ต้องทำความสะอาดห้องแค่สองคนเนี่ยนะ เออดิโคตรเอาเปรียบอะยายอรไทยคงนอนตีพุงอยู่บ้าน ปล่อยให้เราทำความสะอาดห้องกันอยู่สองคน อรไทย เมื่อวานแกไม่ได้มาช่วยพวกฉันทำเวร ฉันจะฟ้องครูให้หักคะแนนแก ใช่ พวกฉันต้องทำความสะอาดห้องกันอยู่สองคน เหนื่อยมากเลยนะเว้ย ก็เมื่อวานฉันลาป่วยนอนซมอยู่บ้านตัวร้อนจี บ้านฉันอยู่ห่างจากโรงเรียน 30 กิโล ให้เดินลากสังขารจากบ้านมาทำความสะอาดห้องเลยไหมพวกเธอถึงจะพอใจ ถ้าฉันไม่ป่วยฉันก็จะช่วยพวกเธอทำอยู่เนาะแหมแค่ฉันไม่ได้ช่วยทำเวรวันเดียวน้ำลายมันจะฟูมออกมาจากปากเลยมั้งหรืออยากติดหวัดจากฉันไหมล่ะฮัชเชลอ้าว
ชอบเธอใส่ชุดนี้สิมาได้ที่มาได้
เพิ่งได้ดู Avengers Infinity War มา โอ้โห ช็อกมาก เป็นหนังที่ดีที่สุดในชีวิตที่เคยดูมาเลย
มันพีคมากเลยเนาะ
ใช่ ตอนจบคือดูแล้วแบบเหม่อพูดไม่ออก
ตอนที่ทุกคนแบบกลายเป็นผงอ่ะ
ใช่คือแบบ จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าปกติหนังซูเปอร์ฮีโร่ก็คือฮีโร่ก็จะชนะไอ้นี่คือแบบธานอสชนะ
จริงคือแบบ <laughs> เล่นแบบนี้เลยเหรอ
เออเราไม่เคยโดน spoil มาก่อนด้วย
ไม่เคยเลยตั้งแต่เกิดมาบนโลกใบนี้ไม่เคยเห็น
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
spoil Marvel Avengers เลยคือไม่รู้ไปอยู่ถ้ำมาหรือเปล่า
พีคจริง จะบอกว่าเรื่องเนี้ย พี่อ่ะเคยดูประมาณแบบ10 รอบแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
แต่ว่าก็ยังสนุกทุกครั้งที่ดูแล้วจำได้เลยว่ารอบแรกอ่ะตอนนั้นดูในโรงอ่ะ คือทุกคนคือแบบพอหนังจบแล้วเงียบกริบอ่ะไม่มีใครพูดอะไรเพราะเหวออ่ะไม่นึกว่าแบบฮีโร่มันจะตุยกันหมดอ่ะ
โอ้ยอยากดูในโรงอ่ะ
เออมันพีคมาก มันพีคมาก แต่จะบอกว่ายังไม่เคยดู Avenger Endgame นะ มีพีคกว่านี้
จริงเหรอ อันนี้ว่าพีคแล้วนะ
เออ คือพี่ว่าแบบ Avenger Endgame คือแบบคือ the best อ่ะเออ
อุ้ยแล้วพี่ภูมิชอบฉากไหนในเรื่องนี้ที่สุด
ฉากใน Infinity War
ใช่
พี่ชอบฉากที่เหมือนทุกคนกำลังสู้กันในวากันดาแล้วแบบกำลังจะแพ้ แล้วทอก็คือแบบได้อาวุธใหม่ Stormbreaker ใช่ไหมเปิดประตู Bifrost ไอ Bifrost ลงมา แล้วก็อ้าวเอาตัวธานอสมาแล้วกระโดดจับ
โคตรโกงเลย
โคตรเท่เลย
พลังโคตรจะโกง
ใช่ ชอบทีซีนไหนที่สุด
ของหนูมีซีนหนึ่งดูแล้วน้ำตาไหลเลย คือซีนที่วันด้าต้องฆ่าวิชั่น คือมันเป็นซีนที่เหมือนเราต้องฆ่าคนรักตัวเองอ่ะ แล้วแบบมันยากมากเลยที่จะต้องทำ
เศร้ามาก แต่ว่าธานอสก็คือดึงวิชั่นอ่ะ กลับมาแล้วจัดการอีกรอบอีกอ่ะ
เหมือนโดนทำร้ายจิตใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าโห คือแบบ
แต่หนังมันสนุกจริง
สนุกจริง ก็คืออยากดู Endgame เลย อยากรู้ว่ามันจะเลิศขนาดไหน แล้วคุณผู้ชมล่ะ ชอบฉากไหนใน Infinity War เม้นมาได้นะคะ เดี๋ยวไปดู Endgame แล้วมาเมากันจ้า บ๊ายบาย ดู The Running Man มาแล้วเหมือนดูรถไฟเหาะนึกว่าดู Squid Game ตื่นเต้นทั้งเรื่องหนังมันเกี่ยวกับเกมโชว์ที่ผู้ชายคนหนึ่งโดนคนทั้งประเทศไล่ล่า ถ้าพระเอกอยู่รอดได้ถึง 30 วันก็รับเงินรางวัลไปเลยช่ำๆพระเอกก็ไม่ค่อยมีเงินเป็นคนชนชั้นรากหญ้าที่ต้องมาเล่นเกมเสี่ยงชีวิต เพื่อให้ได้เงินมารักษาลูกสาวที่ป่วยนะแล้วตัวรายการก็เป็นสถานีโทรทัศน์ที่ชอบสร้าง propaganda มาปั่นหัวคนดู มันสุดๆ ไปดูกัน ดูจบแล้วเหนื่อยเหมือนวิ่งทั้งเรื่องอะ <laughs> ทำไมนิสิตถึงอยากเรียนคณะรัฐศาสตร์ล่ะ
เพราะหนูอยากจะเป็นข้าราชการค่ะ อยากจะเอาความรู้ที่เรียนมาไปรับใช้แผ่นดิน และก็อยากจะช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังลำบากอยู่ด้วย
เอาคำตอบที่มาจากใจนิสิตจริงๆสิ
อ๋อ หนูอยากจะเป็นคุณนายผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
ตรวจมะเร็งปากมดลูกครั้งแรกเจ็บไหม
ตอนหมอสอดคีมปากเป็ดเข้าไปรู้สึกยังไงอะ
ตอนไปถึงเขาให้กรอกประวัติชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงแล้วก็เปลี่ยนชุด
ตอนขึ้นขาอย่างรู้สึกเกร็งมาก กลัวเจ็บอะ
ตอนหมอสอดครีมปากเป็ดเข้าไปในชินิโกะ
อ้าว เจ็บนิดเดียว เจ็บน้อยกว่าตอนโดนเยเย่มหรือเก้เก้เก้มหรือโกะจบ
ล้อเล่นนะ
เสร็จแล้วใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยไวมาก
ถ้าถามว่าเจ็บแค่ไหน
ก็ต้องตอบว่าไม่เจ็บเท่าโดนเธอบอกว่าหมดใจหรอก
จะบอกว่าไปตรวจฟรีจ้า ใครอยากรู้วิธีตรวจฟรี
คอมเมนต์ใต้คลิปเลย
เดี๋ยวมาบอกในคลิปหน้าจ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 ช่วยลูกด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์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